หูอักยูทูบเฮไรแดนคลิปคลิกอะฮะคลิปคลิกคลิกโทดัสฟินอ๋อโกหูอักยูทูบเฮไรแดนเฮ้โกบบเบบี้คัม คีบเอาะบีทแทนอืมอืมจะใช่ามีบีทอยู่เป็นนอะนอไอซิสออาไอซิกดลายนอฮะอืคีบเอาอะคุยกัน เท่าพอมีด้นดูอะไรได้อะไรกันนะอันเดอร์แสนนอนอ่ฮะเร็วเน็ตเน็ต